กลับมาช่วงนี้ค่ะดูเรื่องของผลประกอบการกันต่อนะคะถ้าเป็นบริษัทที่อยู่ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าบางบริษัทอาจจะถูกกระทบเยอะหน่อยนะคะผลประกอบการก็อาจจะออกมาไม่ดีแต่ว่าในส่วนของ CPF ผลประกอบการออกมาสดใสเลยทีเดียวค่ะและผู้บริหารก็มีความมั่นใจด้วยนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยจะขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งประเทศที่มีความน่าลงทุนและ CPF เองก็มีแผนที่จะลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะโดยล่าสุดวันนี้คุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐนะคะประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF ค่ะท่านบอกว่าประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นประเทศที่น่าลงทุนอันดับต้นๆของโลกหลังจาก Ease Doing Business ค่ะมีการเพิ่มระบบการสาธารณสุขของประเทศไปใช้ในการพิจารณาด้วยจากเดิมเนี่ยเขาจะพิจารณาเรื่องขนาดเศรษฐกิจของประเทศโครงสร้างพื้นฐานความสามารถของแรงงานความมั่นคงของประเทศนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาเอาเรื่องโควิดนะคะคือระบบสาธารณสุขไปคำนวณด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานของคนไทยทั้งประเทศค่ะที่นำโดยภาครัฐแล้วก็เอกชนรวมถึงภาคประชาชนที่ร่วมใจกันทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อใหม่เมื่อวานนี้เป็นศูนย์นะคะและเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยการพิจารณาการลงทุนของบริษัทข้ามชาติต้องมองประเทศไทยเป็นเบอร์หนึ่งในเอเชียค่ะจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีการไปลงทุนในจีนจำนวนมากแต่เมื่อมีปัญหาสงครามการค้ากับสหรัฐจึงถูกลดความสำคัญลงมาขณะที่สิงคโปร์เองค่ะจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นก็ไปกระทบเรื่องของความเชื่อมั่นในการลงทุนนะคะดังนั้นการที่ประเทศไทยของเรามีผู้ติดเชื้อน้อยหรือไม่มีเลยในแต่ละวันเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะ CPF บอกว่าให้น้ำหนักการลงทุนในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง 3-4 ปีที่ผ่านมาทั้งเป็นศูนย์กลางการวิจัยและพัฒนาระบบแล้วก็วิศวกรเม็ดเงินเนี่ย 27,000 ถึง 30,000 ล้านบาทต่อปีนะคะส่วนในปีนี้ก็มีการตั้งเม็ดเงินลงทุนเอาไว้ 25,000 ล้านบาทแต่ทั้งปีเนี่ยอาจจะลงทุนไม่เกิน 20,000 ล้านบาทโดยเฉพาะระบบดิจิทัลค่ะเพื่อเป็นการสนับสนุนเรื่องการทำงานที่บ้านการประชุมออนไลน์แล้วก็การสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์นะคะแม้ว่าจะเป็นการลงทุนปีนี้อาจจะต่ำที่สุดในรอบ 5 ปีนะคะแต่เพราะว่าบริษัทเนี่ยให้ความสำคัญในการถือเงินสดค่ะในช่วงที่ตอนนี้ต้องยอมรับสถานการณ์เนี่ยมีความผันผวนนะคะโดยกระแสเงินสดปัจจุบันสถานะ 79,000 กว่าล้านบาทซึ่งถือว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากผลของโควิด -19 คือลงทุนน้อยกว่าเดิมแต่ก็ถือว่ายังใส่เม็ดเงินลงทุนไปเป็นหมื่นล้านอยู่นะคะแล้วก็ล่าสุดอย่างที่บอกว่าผลประกอบการไตรมาสแรกของ CPF นะคะก็ถือว่าได้รับผลกระทบน้อยมากๆเลยนะคะโดยรายได้ไตรมาสแรกเนี่ยอยู่ที่ 1,135 ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ย 10% และมีกำไรสุทธินะคะอยู่ที่ 6,111 ล้านบาท เพิ่มขึ้นมาถึง 43% ซึ่งก็ถือว่าสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เลยนะคะ